สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะครับ ตอนนั้นไล่สดพาพี่น้องเบิ้งเข่านะครับ <coughs> มาที่นี่นะครับพาพี่น้องนะครับ มาเลาะเบิ้ง ให้อ้อยก็แล้วกันนะครับ ดูสวนอ้อยนะครับ พี่น้อง นะครับ เบิ้งพี่น้องว่าอ้อยเฮา <coughs> ตอนนี้ สูงซ้ำได้แล้ว นะครับ เบิ้งว่าพี่หลายเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ นอกจากเฮ็ดอ้อยแล้ว นะครับ คือได้ข่าวว่าปลูก มัน ขายพร้อมนะครับ มันนี่คือมันญี่ปุ่นเด้อพี่น้องนะครับ มันญี่ปุ่น นะครับ เห็นโพสต์ขายเห็น ลูกค้ามารับกันหอดหมองเลย นะครับก็เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งให้อ้อยนะครับ จากที่แรกสูงพ่อประมาณนะครับ ตอนนี้สูงหอดใสแล้ว นะครับ ตอนนี้สูงซ้ำใดแล้ว นะครับพาพี่น้องรอเบิ่งกลากา อ้อยเพิ่นสิ ลำน้อยหรือลำใหญ่ซ้ำใด นะครับ พี่น้องตอนนี้เขามาในไฮอ้อยแล้วครับ โอ้ยสีลม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไฮอ้อยครับ พี่น้องครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ โอ้ยสูงจนได้เอาไม้ดามใบพี่น้องนะครับ สูงสูงสูงครับ โอ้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 ไม่ไม่สิเบิดแบต อึ๊บ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวที่นี่ก็สิโยกแน่เด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าไม้กันสั่นมัน เบิดแบตแหม นะครับ อันนี้คือสวนอ้อยครับพี่น้องนะครับ เบิ่งลำอ้อยเพิ่น เบิ่งลำอ้อยเพิ่นพี่น้องนะครับ ได้มัดไว้เอาพี่น้องมันล่มนะครับ มันล่มมันล่มนะครับ นี่คือสวนอ้อย นะครับ ให้มุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้มุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อาจจะเห็นขากล้องในจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับ อันนี้คือมุมกว้างๆนะครับ สวนอ้อยโอ้ยเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือผลของเพิ่นนะครับ มันกะ เป็นประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับก็บ่ถือไม่ถือว่า ผมก็บ่ฮู้ว่างามเป็นจังไดนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ดอกนะครับ มันก็สิได้ตัดขายนะครับปล่องมันยาวอยู่เด้ พุ่นนะประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ปล่องมันยาวอยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งครับพี่น้องนะครับ มันใหญ่แล้วไหมพี่น้องนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเหลือรอ รอตัดนะครับ โอ้ย ไม้กันสั่นเบิดแบตพี่น้อง นะครับ อันนี้คือสวนอ้อยนะครับ สวนอ้อย สวนอ้อยนะครับ ส่วนด้านล่างเดี๋ยวสิเป็นหยังเดี๋ยวพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งนะครับ สวนอ้อยเพิ่นก็คือเพิ่นเพิ่นสิตัดขายแล้วล่ะนะครับ อืมนะครับ มันสูงไหมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเอาไม้ไผ่ดามไปเอานะครับ เดี๋ยวเอาไม้ไผ่ดามไปเอา ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ มันสูงแล้วไหมพี่น้องนะครับ มัน อันนี้แล้ว สูงกว่าเก่าหลายแล้วนะครับ เป็นป่าอ้อยแล้ว จากสวนอ้อยเป็นป่าอ้อยแล้วนะครับ <coughs> จากสวนอ้อยเป็นป่าอ้อยแล้วนะครับ อันที่บ่อันนี้นี่สงสัยเพิ่นสิตัดขายพี่น้อง นะครับ มันมืดแล้วเด้นี่ <laughs> ส่วนทางนี้ก็ เป็นสวนกล้วยเพิ่น เพิ่นปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วย โอ้ ใส่เข่าพร้อมตัวนี้ นะครับ อ่ะ นะครับ ได้ยิน ได้ยินว่าปลูกมันไว้พร้อม มันเป็นมันญี่ปุ่น นะครับ จะปลูกไว้ใส่ จะปลูกไว้ใส่นะครับ ครับพี่น้องเลาะเบิงทงหน้า ปลูกต้นกล้วย อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย บ่หูน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นผู้ปลูกเพิ่นละหูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้น ต้นทุเรียนนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นต้นทุเรียนครับ นะครับ พี่น้อง พี่น้องจีดาขอยได้เลยเนาะ ต้นทุเรียนนี่ยังต้นบักหมี่บ่ที่ไว้ซะ คือว่าปลูกมันไว้ปลูกไว้ใส่เนาะเนาะ นะครับ โดยรวมครับพี่น้องกับประมาณนี้ครับนะครับให้อ้อยเพิ่นนะครับสวนอ้อย นะครับ มันมันสูงแล้วไหมพี่น้องนะครับ สูงโพด สูงคักสูงแน่ สูงตัวหัวแบบว่าบ่แม่นบักสามเมตรกว่าพุ่นบ่ สูงแห้งนะครับ สูงสูงสูงครับพี่น้อง นะครับบ่ว่าท่านได้จ่ายค่าเกี่ยวข้าวค่าเจ้าอยู่พี่น้อง นี่นะครับ มันสูงครับพี่น้องสูงแห้งนะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็สิตัด ตัดขายแล้วล่ะนะครับตัดขายแล้วล่ะ นะครับส่วนทางด้านนี้ก็ เป็นไฮมันคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นถอนแล้วเพิ่นก็ปลูกคือเก่า นะครับปลูกแล้วก็เอ้ยถอนแล้วก็ปลูกขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับเป็นไฮมันครับ เป็นไร่ ได้ข่าวว่าปลูกมัน ญี่ปุ่น ปลูกไว้ไสน้อ คือบ่เห็นเนาะ โอ้ยทางลงไม่ค่อยลงได้บ่นี่ เอ้ยชิบชิบ โอ้ย เกือบข่อยตกตุ่มซะเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ครับพี่น้องกะค่ำแล้วแม่ <laughs> ค่ำแล้วค่ำแล้วนะครับ มาที่ไปติดผ้าม่านที่ได้ไปติดบ่นี่ นะครับ ค่ำแล้วก็คงสิได้เข้าบ้านนะครับ ก็คือใจเกิดมาลุยขี้ตมคักแท้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ยังล่ะพ่อใหญ่เพชรจากเมื่อบ้านล่ะ ไม่ยัง ฮะ สิเมื่อน้ำ เออเออเออเดี๋ยวแป๊บนึง พาเมื่ออยู่ ให้อ้อยครับพี่น้องนะครับพี่น้องจะเบิ้งให้อ้อยกับพาพี่น้องย่างเบิ้งให้อ้อย นะครับ ก็ได้ซ้ำนี่ นะครับ อะไรเขาเมื่อบ้านอยู่วะนี่ อะไร ฮะ เขาเมื่อบ้านอยู่บ่นี่ เขาเมื่อบ้านอยู่บ่ เขาเมื่อบ้านอยู่บ่นี่
มันเมื่อบ่ได้แล้วรถสตาร์ทบ่ติด
ไปยัง
มันไปซื้อแบตสงสัยแบตค้างปี
ผู้ใดไปซื้อ
ห่วงตัว
ซื้อแตะเฮิงอีก
ตั้งแต่ขอกันงามหมดน่ะ
เออก็คือบ่ซื้อแบตใหม่โลด
มันก็สิว่าแบตใหม่แหละแต่ว่าร้านเขาอาจจะเอาแบตค้างปีให้ สตาร์ทบ่ติด
จักปีแล้วบัด
ไป
นี่
ต้ม
แบตจักปี
ห้าเดือนหกเดือนเลย
ของข่อยยังปีกว่าล่ะ
โอ้
เจ้าบาทละจ้างผู้ใดแน่ล่ะ จ่ายเขามื้อใดบาด
ก็ จัดจ่ายมานี่ก็สามพันหนึ่งร้อย ไอ้กับหมุนมาทันได้หมุนได้บ่ มื้ออื่นเขาก็สิโอ้ยบ่บ่มาบ่บ่ไปบ่มาอีหลีน่ะให้นั่นเขาวานน่ะสุดยอด เขาบอกเลย
ใช่ ให้ได้เข้าบ้าน
นี่ให้นี่ก็ให้น่ะ
ฮะ
บานเหลือให้ไงเขาวาน เขาวานนี่ผู้ใดก็ย่อมบ่ไปบ่มา นั่นคือเขาเนี่ยไอ้เขาดำเนี่ยข้าวเดียว เยอะขึ้นจากนี้ไปบางทีชั่วโมงก็ไปนำจะผลกระตกล่ะเบิ่ล่ะ แล้วเขาอันไหนมันไปบ่เป็นทั้งทั้งสิหญ้าทั้งหยังโอ้ มันว่ารถเกี่ยว ต่อไปนี่มันสิ
ก็รถเกี่ยวมันบ่มีหรอกว่ะ
บ่โอ้ย มันว่า
เอาคันบ่มีเจ้าก็เอามาตัว
แหมมันมันสิขัดกัน
นี่ล่ะพี่น้องนะครับ
ไปไปเพิ่นเพิ่นไป จำเงินเข้าไว้
เออเมื่อนั้นพ่อก็ได้ พ่อใหญ่เหลิมนำมารับพ่อใหญ่เพชร เมื่อก่อนก็ได้ แล้วนั่งถ่าที่ตนแล้ว เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ได้
หลาย แล้วก็แล้ว ทำล่มเกี่ยวยาก แล้วก็แล้วเหลือแต่นี่ละ
พ่อใหญ่เหลิมนำมารับพ่อใหญ่เพชร
แล้วให้หน่อย ก็ให้นี่มือลงให้นี่ปะ ลงให้ได้ละมืออื่น ไอ้ตัวนี้ก็
แล้วบ่ให้น่ะ
บ่แล้วบ่แล้วแล้วเบิดละสองให้แล้วเบิดละ
ลงนี่เด้อ
ลงนี่ก็ได้เพราะว่ามันล่มมันจมน้ำ
ลงหันก็ลงหัน ไง หารถบ่ได้ง่ายเด้
บ่ได้หัวบ่ได้หัวปีบ่ได้แล้ว
ดีแล้ว
วันที่สิบห้านี่ฝนมาเนี่ยวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าฝนตกเลยล่ะ
มาละพ่อใหญ่เพชร อยู่เถียงนั่นผู้ใดนอนซั่น
น่ะเพ่
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียว
แล้วมีไฟบ่อยู่พุ่น
เราซื้อมาหกร้อยบาท
ซื้อยังหกร้อย
โซลาร์เซลล์
<laughs> มันใช้ได้อยู่ซั่นบ่
เราก็เอาไว้มันบ่ได้โดนเราก็เอาไว้ใต้กินเขาเราก็บ่เปิด
คือบ่ซื้อแบบพันกว่าบาทตั้งเบิดมื้อเบิดคืน
เห็นว่า กันสู้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแบต
โซลาร์เซลล์เจ้าอยู่ไสอันเดียวนั่นหน้าห้องน้ำนั่น
สองอันเดี๋ยวก็เบิด มันก็รีรีรีลง
ก็มันแพงหน่อยมันก็ใช้บ่ได้บ่โดนเนาะ พอแต่อัน แป๊บเดียวซื่อๆ หน้าห้องน้ำก็คือบ่เอาแบบปิดเองย่างไปใกล้แล้วจั่งเปิดจั่งซี้แหม
มาแน่นี่เด้สั่ง สั่งในเฟซตัวนี้ นี่มันติดหลอด
มันเปิดตลอดมันก็เบิดแล้ว
มันติดหลอด มันมันมันติดหลอกที่หมายติดหลอกนี่คือ มันบอกว่าพันวัตต์จังแต่มันบ่ถึงแค่สามร้อย ออกขายไปเบิ่งใน ไอ้อันนี้ แค่เจ้าก็
เอาพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ้อกันคลิปหน้า นะครับพาพี่น้องเลาะเบิ้งไฮ่อ้อย นะครับมันก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็จังสิได้เข้าบ้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับจากทุกหม่องทุกบ่อน นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับให้ในเด้อนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนะครับอย่าเจ็บอย่าจนห่างไกลจากโรคภัยห่างไกลจากโควิดทุกท่านทุกคนครับพี่น้องไปครับสวัสดีครับ
มื้ออื่นมื้ออื่น